แดนสวรรค์ในภาพวาด
ศาลาริมน้ำหวินจงในงานเลี้ยงฉลองชัยคลึกครื้นนัก ขืนเจ้าไม่ไป ก็วางมาดไปหน่อย
ข้าแค่ซ่านเซียนเล็กๆไม่ไปก็ช่าง แต่เจ้าของงานเลี้ยงอย่างเจ้าไม่ไป ไม่กลัวหวินจงจุนตำหนิหรือ เซือนจุนหลงเฮา
วันนี้ตอนเสริมผนึก มีเทพธิดาองค์หนึ่งตกลงไป ข้าช่วยไม่ได้ สูญเสียหนึ่งชีวิต แต่พวกเสด็จพี่ ไม่สนใจ
ไม่ใช่เรื่องแปลก สุยหวินเทียนจอมปลอมนี่ ข้าไม่คบค้าด้วยหรอก เจ้าก็รู้
ข้าก็ด้วย ข้ายอมอยู่กับน้ำเขานี่ดีกว่า ยอมดื่ม กับเจ้าหนึ่งจอก
สุราเปลวอัคคีเขียวเหรอ สมคำร่ำลือ
ชั้นยอด
เขาซีซานนี่ดีจริงๆ คิดถึงเทพธิดาซีหยุน คงงามเกินบรรยายแน่ ถืออะไรเอาไว้ ของคนในใจเหรอ
ก็เปล่านี่ แค่ผ้าเรียบผืนหนึ่ง เฮ้ยหลงเฮา
ที่แท้ด้านในนั้นมีจักรวาลด้วย เจ้าหลอกคนอื่นได้แต่หลอกข้าไม่ได้